กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่สามของรายการแล้วนะครับคุณต้อมคือช่วงของอะไรครับ
ครับผม จอดคุยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณผู้ชมต้องติดตามแน่นอนเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญนะฮะในแวดวงรถใหญ่หรือว่ารถเพื่อการพาณิชย์นั่นเองนะครับและสัปดาห์นี้เป็นหน้าที่ของคุณประหมอครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยวันนี้นำเสนออะไรฮะ
อืม นะฮะ ครับผม ก็ต้องบอกว่าอย่างสมมติการขับรถเนี่ยมันต้องมีการเรียนรู้
ใช่ครับผม
นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นรถขนาดใหญ่แล้วก็ต้องใช้ความปลอดภัยสูงในการขับขี่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องมีการเรียน สำหรับในเทปนี้ผมต้องบอกว่าผมพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผมใน
ครับผม
จังหวัดปทุมอำเภอลำลูกกา
ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองลำลูกกานะฮะปทุมธานีกรุงเทพนะครับผมเดินทางไม่ไม่ถึงชั่วโมงก็ไปถึงนะฮะ
คลองห้าครับผม ครับผม นะฮะ ก็ต้องบอกว่าของเขาเนี่ยขึ้นกับทางกรมขนส่งด้วย
อ๋อ
เป็นคล้ายๆแบบว่าต่อยอดมาจากต้นกล้าอาชีพ
ดูจากสถานที่ที่เราได้เห็นตามภาพที่ทีมงานมาให้ดูเนี่ยก็บอกว่าเป็นสถานที่ที่โอ้โหใหญ่
กว้างมาก
กว้างเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ครับ
เนี่ยเนี่ยที่เขากำลังนี่คือเป็นสถานที่จริงในการฝึกสอนนะครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ผู้ที่สนใจที่อยากจะเรียนเนี่ยต้องบอกว่าเรียนได้ทั้งผู้ที่อยู่ในในกรุงเทพแล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม ครับ อืม
ถ้าผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเรื่องของที่พักอาศัยเนี่ยทางโรงเรียนมีที่พักอาศัยสำรองไว้ให้
ครับ ครับผม
ครับผมแถมยังให้เบี้ยเลี้ยงด้วย
อ๋อ
วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
อ๋อนอกจากจะได้พักฟรีนะฮะได้ความรู้จากการขับรถนะฮะแล้วก็ยังได้ได้ตังค์ด้วย
อ่า ครับผม แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่าผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาเนี่ยมารอรับ
ครับ ครับ
แรงงานที่มีคุณภาพตรงนี้ออกไปเลยนะครับผม
อืม ครับผม
มาลงทะเบียนรอไว้เลยแล้วก็เอาไปใช้ในเอาไป เป็นพนักงานขับรถของเขา
ครับ ครับผม
ในองค์กรเลยนะฮะก็บอกง่ายว่าก็คือจบไปก็น่าจะมีงานทำอยู่แน่แน่
อือฮึ แน่นอนแน่นอนโอ้โหมาเรียนซะขนาดนี้นะครับก็ต้องมีงานรองรับอยู่แล้วคุณผู้ชมครับตามที่เราได้เห็นภาพก็เป็นสถานที่ที่น่าจะโอ้โหตอบแทนมอบให้มีแต่ให้มีแต่ให้จริงๆ
แน่นอนนะฮะ ครับผม นะฮะ ครับผม
สำหรับศูนย์ขับรถใหญ่
นะฮะ
นะฮะใครที่ชื่นชอบนะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถไปเรียนได้กันแล้วกันแต่ว่าเรายังไม่ได้ให้คุณผู้ชมชมแค่ภาพนะยังมีบทสัมภาษณ์ด้วยไม่ใช่เหรอฮะคุณหมอ
ใช่ครับผม อ่าเดี๋ยว ผมไปสัมภาษณ์คุณแสงจันทร์จวบความสุขนะฮะ
ครับผม
คือเขาดูแลทางโครงการนี้เลยนะฮะอยู่ที่อำเภอลำลูกกานั่นเองนะครับผม
ครับผม ครับผม อย่าเสียเวลาเลยเดี๋ยวเราไปชมบทสัมภาษณ์กับทางคุณแสงจันทร์เลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอลำลูกกานะครับคลองห้านั่นเองนะครับจังหวัดปทุมตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่นั่นเองนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับ สถานีตำรวจภูธรลำลูกกานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการขับรถ ที่ดีทำอย่างไร ขับรถอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะครับผมตอนนี้คุณแสงจันทร์จวบความสุขก็รอผมอยู่ข้างในแล้ว เชิญคุณผู้ชมไปพูดคุยแล้วก็ไปชมรายละเอียดต่างๆได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ คุณแสงจันทร์นะครับจวบความสุข หัวหน้า ส่วนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการขับรถ คุณแสงจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะให้ คุณแสงจันทร์ช่วยอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการโครงการนี้ชื่อโครงการอะไรครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เอ่อ ที่นี่เป็นศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่ของกรมการขนส่งทางบกนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ในการจัดโครงการสร้างนักขับรถมืออาชีพค่ะ
อืม
โครงการนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้จัดโครงการต้นกล้าอาชีพขึ้นมานะคะ
อืม
ทางผู้บริหารของกรมการขนส่งทางบก ก็ คิดว่าเราน่าจะ มีส่วนช่วยเหลือสังคมนะคะ ในช่วงแรกเราก็จะเข้าไปร่วมมือกับโครงการต้นกล้าอาชีพกับ
อืม
ของรัฐบาลนะคะ แต่ว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของการรับสมัคร ซึ่งซึ่งมันไม่สะดวกนะคะ ในการรับสมัครของเราเนี่ยเราเราต้องมีการ จำกัดในเรื่องคุณสมบัติของคนที่สมัครด้วยนะคะ ทาง ท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกในขณะนั้นคือท่านชัยรัตน์สงวนชื่อนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเกษียณไปแล้วนะคะ
อืม
ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้เงินของกรมการขนส่งทางบกเอง ก็คือเงิน ที่ได้จากการประมูลเลขสวย
อื
นะคะหรือหรือที่เรียกที่เราเรียกว่าเงินของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ม
นะหรือมีตัวย่อว่ากบทนะคะ
อืม
เงินตัวนี้ก็คือเงินที่ประชาชนที่เขา ต้องการอยากได้เลขสวย แล้วก็ประมูลเข้ามานะคะ เงินตัวนี้ก็จะมาเข้ากองทุนตัวนี้ แล้วก็จะเอามาใช้ในเรื่องของความปลอดภัย มันก็เป็นเป็นการดีนะคะ คือนอกจากเขาจะได้เลขสวยแล้ว เขามีโอกาสได้ทำบุญด้วยนะคะ ก็คือมาช่วยเหลือผู้ว่างงาน ซึ่งเราก็จัดมาตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า แล้วก็ผลิตพนักงานขับรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยออกไปประมาณ ห้าพัน กว่ารายแล้ว
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นที่สนใจของผู้ประกอบการขนส่ง ทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการขนส่งมารับสมัครนักเรียนที่จบหลักสูตรออกไป แล้วก็ไปเป็นพนักงานขับรถมืออาชีพของเขา
เอาแล้วสำหรับโครงการนี้ครับตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะครับ
ค่ะ
นี่คือเป็นจัดโครงการเป็นปีละครั้งเหรอครับในการฝึกอบรมตรงนี้ฮะ
เอ่อเราจัดทั้งปี
อืม
ทั้งปีทุกเดือนก็
อ๋อทุกเดือน
ปีหนึ่งก็จะเริ่มจากปีงบประมาณก็คือตั้งแต่เดือนกันยา นะคะกันยาปีห้าสองจนถึงกันยาห้าสาม
อืม อืม
นะคะ คือเรียกว่าเราเรามีการเปิดสอนทุกเดือน นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านที่ท่านผู้ฟังที่ท่านผู้ชมที่มีญาติพี่น้องนะคะ ที่อายุ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ว่างงานอยู่นะคะ ถ้าต้องการที่จะเป็นพนักงานขับรถมืออาชีพนะคะ ก็มาสมัครเรียนได้นะคะ ที่กรมการขนส่งทางบก นะคะ
สำหรับผู้ที่มีความสนใจนะครับ อยากจะเป็นนักขับมืออาชีพนะฮะก็สามารถที่จะมาติดต่อแล้วก็โทรมาที่ call center ได้เลยนะครับตาม
ค่ะต้องต้อง ทราบรายละเอียด
ตามเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอาแล้วตอนนี้นี่ของโครงการเนี่ยครับเรา ผลิตนักขับมืออาชีพเนี่ยรวมทั้งหมดทั้งสามปีมาแล้วเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่รุ่นแล้วครับ
รุ่นนี้นี่ ปีหนึ่งก็ประมาณสิบเราจะมีหลายหลักสูตรนะคะมี อ่าอย่างอย่างในปีแรกเนี่ยเราจะเปิดสองหลักสูตรคือหลักสูตรหนึ่งเดือนกับหลักสูตรสองเดือนหนึ่งเดือนก็คือสำหรับคนที่ขับรถยนต์เป็นแล้วมีใบขับขี่รถยนต์แล้วนะคะแล้วก็มาต่อหกล้อสิบล้อแล้วก็รถบัส
อืม อ๋อ อืม
นะคะส่วนสองเดือนก็คือคนที่ไม่เป็นเลยไม่มียังไม่เคยมีใบขับขี่ มาเดือนแรกนะคะก็จะเรียนรถเก๋งปิกอัพรถตู้
อืม
นะคะแล้วก็เดือนที่สองก็จะเริ่มเรียนรถหกล้อสิบล้อรถบัส นะคะ พอมาปีห้าสามเนี่ยเราก็เปิดเพิ่มขึ้นมาอีกสองหลักสูตรคือหลักสูตรการขับรถลากจูงเป็นเป็นการต่อยอดของหลักสูตรหนึ่งเดือน
อืม
คนที่จบหลักสูตรหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยจะได้รับใบใบขับขี่ที่เขาเรียกว่าทสอง นะคะ
ทสองนะฮะ
แล้วก็พอมา เรียนขับรถลากจูงก็จะได้ทสาม
อืม
ค่ะ แล้วในปีห้าสามเนี่ยเราก็เปิดเพิ่มมาอีกหลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรรถขุดหรือรถแมคโคร
อืมอ๋ออ๋อนี่แสดงว่าที่ศูนย์นี้ก็พูดง่ายๆก็คือว่าสามารถสามารถมาเรียนแล้วก็มาอบรมได้รถรถทุกประเภทสำหรับที่ใช้ในการขนส่งนั่นเองนะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะคือรถขุดหรือรถแมคโครนี่ก็จบแล้วจะได้ใบขับขี่รถแทรกเตอร์นะคะอันนี้เราก็เปิดปีห้าสาม
อืม
ห้าสี่แต่ปีห้าห้าเนี่ยเราหยุดเนื่องจากว่า น้ำท่วมนะพื้นที่ของเราที่ที่อยู่ด้านหลังของศูนย์นี้เนี่ยนะคะก็น้ำท่วมแล้วก็ดินมันอ่อน
อืม
เวลารถแมคโครที่จะลงไปตรงนั้นมันก็ทรุดตัวแล้วก็
อ๋อใช่ อาจจะทรุดตัวได้นั่นเองนะฮะ
สำหรับรถ ขุดเนี่ยเราใช้เราเช่ารถจากกรมทางหลวงแล้วก็เชิญวิทยากรจากกรมทางหลวงทีนี้ปีนี้
อืม
ทางกรมทางหลวงก็ภารกิจเยอะน้ำท่วมนะคะต้องต้องเอารถไปซ่อมถนน
ซ่อมซ่อมแซมซ่อมแซมนั่นเองนะ
เจ้า เจ้าหน้าที่ก็ไม่ว่างที่จะมามาเป็นวิทยากรให้เราเพราะนั้นเราก็เลยหยุดไปก่อน
อืม
ท่านผู้ฟังที่มีญาติพี่น้องอยู่นะคะแล้วก็อ่า มันจะมีรายละเอียดในเรื่องของคุณคุณสมบัตินะคะก็ลองโทรเข้าไปสอบถามนะคะหนึ่งห้าแปดสี่นะคะจะได้รายละเอียดตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปสมัครกันได้เลยนะคะ ปีนี้เราก็มีถึงเดือนกันยายนนะกันยายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
รับนักเรียนกี่ท่านครับ
เอ่อเราก็มีสามหลักสูตรนะคะ ก็คือสองเดือนก็รุ่นละห้าสิบคนอ่า
รุ่นละห้าสิบคนนะครับ
หนึ่งเดือนก็คือรุ่นละห้าสิบคนลากจูงเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นรถขนาดใหญ่เราต้อง
อืม
ต้องต้องฝึกกันมากๆนะคะ ก็รับน้อยหน่อยรุ่นละสามสิบคน
อืม
ค่ะ
ก็ สำหรับวันนี้ก็ก็มาได้ได้มาคุยกับคุณแสงจันทร์จวบความสุขนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดต่างๆกับการรับสมัคร พนักงานขับรถแล้วก็การฝึกอบรม
ค่ะ
การหลักสูตรการสอนต่างๆนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณ คุณแสงจันทร์จวบความสุขมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับหนึ่งในผู้เข้าร่วมฝึกอบรมนะครับขับรถใหญ่นั่นเองนะครับผมอตอนนี้ผมมาอยู่กับพี่อาริฟนั่นเองนะฮะเป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับการเรียนหลักสูตรที่ทางศูนย์ฝึกอบรมเขาได้ทำการสอนให้เราครับ
ก็ เท่าที่เรียนมาสองวัน ก็ได้รับความรู้ จาก วิทยากรผู้สอน ก็มากอยู่ครับ คือ หลังจากที่ได้เรียนแล้วเนี่ย ครั้งบางครั้งเราไม่เคยนึกเลยว่าที่ที่ ที่เราขับรถมา มันไม่ถูกต้องเลย
อืม
ครับผม
มันเป็นยังไงครับถ้าเกิดการเรียนการสอนของเขานะครับที่ของพี่อาริฟได้รับ
ก็ได้เรียนรู้ทางด้านวินัย ในการขับขี่
อืม
การ ความปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับบางทีเราเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องได้รับการอบรมครับ
เอาแล้วเรื่องของเทคนิคการขับรถนี่เราได้ได้เรียนไปบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้ยังครับยังครับ ยังไม่ได้เรียนครับ
แล้วเราคาดหวังอะไรบ้างกับการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับที่เรามาเข้าร่วมอะฮะ
ก็คาดหวังว่าอยากจะเป็นมืออาชีพ
อืม
ในการขับรถนะครับอยากจะให้ หลายๆคนมีวินัยในการขับรถ ก็รู้สึก ภูมิใจครับที่ได้เรียน
อืม
ครับผม
ก็คิดว่าหลังจากที่เราจบหลักสูตรนี้เราสามารถที่จะไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับคิดว่าคาดหวังไว้มากเลยครับ ครับผม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับตัวอย่างนะครับของผู้ที่เข้าร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่อาริฟด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับแล้วก็ขอให้พี่อาริฟเรียนจบหลักสูตรแล้วก็ได้งานทำที่ดีนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ด้านหลังของศูนย์ฝึกอบรมนะครับสถานที่ด้านหลังนี้คือสถานที่ที่ใช้ในการขับขี่และฝึกอบรมนั่นเองนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ เป็นไงครับคุณต้อมอยากจะเรียนไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งคุณต่อต้อมไปเรียนรถบรรทุกขนาดใหญ่หน่อย
แน่นอน คุณหมอนะครับเขาเขาเคยเคยขับใช่ไหมคุณหมอเคยขับใช่เปล่าหรือว่า
อะไรนะครับ ก็เคยทดลองครับ
อืมที่จริงผมอยากเรียนเหมือนกันนะเผื่อว่าผมตกงานผมจะไปขับรถบรรทุก
อ่า ขอโทษทีนะครับคุณต้อม
เพราะว่า ครับ
รายได้นี่ไม่ใช่
ถูกต้องใช่ครับ
น้อยๆนะครับ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกสอง
เลี้ยงอะไรเหรอ
เลี้ยงลูก <laughs> เลี้ยงลูกนะฮะ
อ๋อเร่งตายเลยนี่ เออครับผม
เลี้ยงลูกแล้วก็ให้การศึกษาส่งเรียนสูงๆทั้งนั้นนะครับสำหรับพนักงานขับรถนั่นเอง
ใช่ครับ ครับผมคุณผู้ชมอาจจะมองว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ยโอ้ดูชื่อแบบธรรมดาแต่ที่ไหนได้รายรับเนี่ยครับมากกว่าพวกเราอีกนะครับ
นะฮะ อ่า ครับผมไม่ใช่ว่า
สูงมาก
ขับรถแล้วก็
อา
กินเหล้าเมายาหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับตอนตอนนี้คือต้องบอกว่าภาพลักษณ์ของพนักงานขับรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับผม
ครับผม อืม ครับผม
เราต้องมองเขาตรงจุดนี้นะฮะเพราะว่าเขาหนึ่งเลยเขาขับบนท้องถนนเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องมาเป็นที่หนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับผม
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดสนใจก็สามารถไปเรียนได้นะครับที่ศูนย์ขับรถบรรทุกนั่นเองจากสถานที่ที่เราได้บอกมาลำลูกกาใกล้ๆนี่เองนะฮะนอกจากจะได้กับข้าวฟรียังได้ตังค์ด้วยเอาละคุณผู้ชมครับในช่วงของจอดคุยวันนี้นะฮะเราก็นำเสนอในสิ่งนี้ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องติดตามแต่ช่วงหน้ามีช่วงอีกช่วงสุดท้ายนี่ช่วงอะไรครับ
ฮะ อ่า ครับผมคือช่วง Bus and Truck Buyer Guide นะฮะ
ครับผมช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการครับ